ยองดักไปกันนะว่านะที่น่าแสดงไปจิม
เออ
สวัสดีค่ะ
บนวาแล้ว
พบกัน
เออ
จบมันเองนะหมอเกลือ
สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะวันนี้พบกันทางช่องพลายโดมเอ็นพัง
จบแล้ว
ก็ว่าแล้วแล้วเราส่งว่าแล้วแล้วมันก็จบงานมัน
ไม่เงิน Channel นะคะ หลังจากไม่ได้ลงคลิปน้อง2วันนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เรามาอัปเดตน้องนะคะ อาการน้องวันนี้นะคะอาการ
หมูนี่เราบืนไปไอ้กล้องกับบุไอ้ทายเบิร์ดไปปรับตัว
ไม่ค่อยสู้ดีเลยค่ะน้อง
ปรับตัวปรับตัว
มีอาการท้องเสียเมื่อวาน
แม่
2-3 รอบนะคะ แล้วก็คุณหมอก็มาดูแล้วนะคะ
ตัวเกิด
คุณหมอได้ใส่น้ำเกลือให้ แต่ว่าน้องไม่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะคะว่า
อืม
อาการน้องเป็นยังไงนะคะ ถ่ายโดะแบบ
กินข้างนอกนี่เนาะ
หาแสงอื่นโดะ
ไปว่าแล้วนะไอ้ก็ทำไงแล้วก็บอลไปละ
เอาไปตะมองเออตายเยอะใส่น้ำเกลือเลยเอาไปตะมองใส่คุ้มคลั่ง พอใส่น้ำเกลือไปตีสองได้ก็ตื่นเร็ว
ก็เตือนนี่
เออ ยามรังไปแล้วเมื่อยวันวันลมวันวันมา
ละเมอยละเมอย
น้องมีอาการเหนื่อยเพลียมากเลยนะคะ
ใช่ไหม โอ้โหใส่คุ้มคลั่งไปเราไปใส่น้ำเกลือดูหมอแต่ดูบาไปดองแล้วก็ใส่อ๋อจะไปจะมีอาการนะคะ
เดี๋ยวเรามาถามคุณตานะคะว่าอาการน้องเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตน้องนาน2วันแล้วนะคะ
ว่า
คุณตาคะน้องเป็นยังไงบ้างคะ
เออหมออะไรกันเจ้า
สัมผัสเราเนอะ
เป็นชักแบบนี้ตั้งแต่
เนี่ย ใครทำเรื่องความเราแกก็เดี๋ยว
ตีสอง
หมูเจ็ดหมูโมสะพันเนี่ยก็
ตีสองพอน้องเข้าไปอยู่กับแม่
ก็แบบ ว่า แสดงก็แต่ฝรั่งโถถือโวภาษาฝรั่งเก็บปับปับ
เขาให้ไปอยู่กับแม่ทีนี้น้องก็ไม่ได้พักผ่อนน้องไม่ได้นอน
แต่งโนโรน้อยปลัก
ไปยืนอยู่กับแม่
มอนพระ
เออในหนึ่งกล่องในมันเนื้อเกความไทยค่ะ
ทีนี้พอน้องมาล้มตัวลงนอนก็ติดกับสาย สเตย์ที่เขาขึงไว้นั่นแหละ
ก่อนให้ไทยหนึ่งไทยมาไป
ทีนี้ก็ น้องก็ลุกไม่ได้ก็
เออ
ทางคณะของเขาก็บอกว่าไม่ให้เราไปดูแลให้เขา
ไปไม่ว่าจะปลักฟังเลย
นอนพักผ่อน
ก็ไอ้ฮันเอ็ดตายมอจะบ่ซอ
เขาก็ลุกไม่ได้เขาก็นอนดิ้นไปดิ้นมาจนมีอาการชักอย่างนี้แหละครับ
เออ ว่าไอ้กระสั่งก่อนโทร ตัวหัวเองเนาะ
หลังจากนั้นก็หมอมาให้น้ำเกลือประมาณตีสองนี่แหละ
ว่านางเออตัวว่าตัวตะมังเลยใส่คุณสั่งบุตรแบบอาจารย์อาจารย์ต้องเงินเด้อไป
ให้น้ำเกลือแล้ว
อาจารย์พยานเราจะพยานต้องที่ราชาคิดว่าคิดอะไรใส่คุณโจว่าให้ไป
แล้วทีนี้หมอบอกว่า
คิดยาถ่ายพยานแล้ว
จะ มาให้น้ำเกลือวันนี้
เขาไม่ได้เป็นถ่ายเขาไม่ได้เป็นพยานแม่โหแม่ถูกไปหน้ากลับเวียดมาเอาโมบีไม่มีคุยกันเลย
ทั้งวัน ครับแต่ไม่รู้น้องจะรอดถึง หมอมาให้น้ำเกลือหรือเปล่าก็ไม่รู้
แน่ไอ้ไทยพุงประโจ แซงพุงประโจ
แค่ปล่อยออแล้วเนาะ
ค่ะ
เออ
อาการน้องก็
กูตั้งชาติไอออแล้ว
ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ
มาเตะประกันกำลังเดืออะไรที่แล้ว
แต่น้ำเกลือน่ะเดี๋ยวเลยโมบีมาจูบ่แต่น่าจู
โมบีเบอร์ใส่ไหนที่
ไอ้จูเศร้าหลุดเสดแล้ว
โมบีเบอร์ที่ว่าเลิศเนี่ย
แม่นบ่
ไปใส่น้ำเกลืองวดนี้แล้วถ้าดีก็ดีถ้าไม่ดีก็ ไม่ดีไป
คุณหมอได้มาใส่น้ำเกลือแล้วนะคะ แต่ว่า
ไม่รู้จะทำยังไง
ใส่แล้วก็น้องก็ยังไม่มีแรงนะคะ อาการก็น่าเป็นห่วงนะคะน้องอาการหนักอยู่ค่ะ
ช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหมอช่วยเวลาล่าแล้ว
พระ จัวไอ้มาพระแล้วบ่แม่ก่อน
ว่าพระในมูลสหพันธ์ในองค์การหรือกักด้วยนะ
น้ำปั่น
ไอโกแน่ดุนละบ่หนู
เนี่ยคุยบริจาคช่วยกันจ้ามวย
วางที่นอนเนี่ย
เอ้ยบริจาคบุญปะอะไรบ่เปิดว่าตัวจริงเจ็บจังเนาะ ไปละดังบุญปะดัง
ล็อกช่องล็อกข้าวดีเนาะกับบริจาค
ป่วยบริงเบื้องหลังเราเด้เนาะ
เออ เออ
เปิดบัญชีบริจาค ผมมันไปก่อน
แล้วเขาเวกับไอบิ๊กปกติบ่
บิ๊กปกติ
ใส่น้ำเกลือกำลังเราใส่หมดเลยใส่เกลือกำลัง
บิ๊กกันตอนกระตุกกระตุกเลยละเฮ้ย
ใส่น้ำเกลือนะก็หัวใจวนวนหาเนาะว่ะเนาะ
ไอ้มอมเด้นี่
ชอนม่อม
นะ
โดนหมดแล้ว
เอา ใส่คุ้งงอยจึงงอยย่อมใจใส่คุ้ง งอยเจ็บเรา
เรียนน้ำช้อนม่อม
โอ้ยง่อยหายบึงเกิดรังง่อยจีเรือเส้นกัน
ที่ไอ้งอยแหลกใส่คุ้ง
ไอ้งอยแซงบุกไอ้งอยจีนม <laughs> งอยนมบ่ตื่นซะนี่
ไอ้ไว้น้ำเกลือนะใส่ยา อาแจกเกลือก็ให้บุญจิตมองเกลือแหน่บุญคืนตัวจู่นี่ อาจารย์ไทยหนึ่งแต่มาจู่
ไอ้หมอท้ายกับท้ายเตียแล้ว
บุญม่อมบุญนมบุญม่อมบาลอดเนาะบุญม่อมโอ้บุญม่อมบาลอดกี่ มากระปุก
โอ้
แล้วก็บุญน้ำเกลือหนึ่งดาน้ำเกลือหนึ่งมือรถบาลอดตื่น
ไอ้งอยจีละกลองรถไปเฮ้ยมันนุ่ม
เตือนมองโนจะอ่อนเราจะพูดที่แปะเด้อมององค์การเนี่ย ประหยัด น้ำมอบวยตะกัวปลาเจียงเตียงกูตั้งกีกัดหนึ่งน้องมุดจะแม่ มาจะอ่อนไอ้มุดจะแม่หรือ เจ้า
เสียไปดูแลดูจุดตลอด ใส่มันจะมือ
ต้องการบวยปลาจะวางใจมองโดบวยปลามอง บิงกรอบโอ้เจียงหน่อยชีแต่เจ็บบอลก็ด่าต่อกันแลมาเกียเนาะ
ฮะ
นี่เนื้อน้ำเกลือเราตัวยังสักไปเนี่ย ว่าที่กระปุกนี่หนึ่งสองสาม
ไอบิ๊กบ่หนู
ห้า
นั่นนี่กลัวนี่ครับบิ๊กแซง
ก็น้ำเกลือเจียงรุ่นไหนก็มา
ไอตัวอยู่
น้ำนมแม่
นี่ใส่มือกระปุก
สอบอีบุญ
ดีที่สุด
เนี่ยที่กระปุกทั้งหมดเนี่ยที่กระปุกใส่ไปตอนเกลืออุดเรีย
ไอ้บึนมอใหม่เส้นกุ้งมานะไอ้กัดตั้งเนอะไอ้บึนมอ นมของแม่
เอาไว้เดี๋ยวเอาไว้กลองตัวเลย
เนี่ยหรอ
ปรับตัวนะไปปรับตัว
ปรับตัวมันนมแม่เขาไป
ตัวปรับตัวมาไอ้เจียงรุ่นไหนปรับตัวมาคนก่อน
นมแม่เน่านะปรับตัวนะไปเนี่ย ไปสมุดโดนนะสมุดโดนเพียงไว้ว่าแบบสมุนเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาการน้องให้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณ สำหรับที่ติดตามช่องของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ภาคทฤษฎีนั่นก็
เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ
ปฏิบัติเนาะ ปฏิบัติไอ้คือขน้อย